สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเข้าครัวนำกันจ้าเพื่อนๆ ยายาได้เมนูผัดปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นมาฝากจ้า มาเบิ่งวัตถุดิบพร้อมกันเลยจ้าว่ามีหยังแหน่เนาะจ้าเนาะ ก็มีหอมจ้า ก็มีพริกแกงที่เฮาตำไว้เนาะจ้าเนาะ ก็มีพริก มีตะไคร้ มีหัวหอมเนาะจ้า ตำใส่กัน แล้วก็มีปลากระป๋องจ้า น้ำตาล น้ำปลาค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ เครื่องเฮาครบแล้ว มาลงมือผัดปลากระป๋องนำกันจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้า บ่ใส่หลายเนาะจ้าเนาะ น้ำมันเฮาใส่พอดีจ้าเพื่อนๆ พอผัดเครื่องให้หอมเนาะจ้า ก็ใส่พริกแกงที่เฮาตำไว้ลงไปจ้า ผัดเครื่องให้หอมเนาะจ้าเนาะ ผัดเครื่องแกงจ้า เมื่อเครื่องเฮาหอมได้ที่แล้วเนาะจ้าเนาะ เฮาก็เอาน้ำหยอดลงไปจ้า ใส่น้ำลงไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ยายาสิใส่วุ้นเส้นลงไปก่อนเนาะจ้า เพราะว่าวุ้นเส้นเฮามันสุกช้าจ้า ปลากระป๋องแม่นบ่ผัดก็กินได้อยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดสุกมาแล้วจ้า แล้วก็ตามด้วยซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองเนาะจ้า แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลนิดนึงจ้า หยอดนึงเนาะจ้าเนาะ น้ำตาลยายาก็ใส่เป็นน้ำตาลหญ้าหวานแทนเนาะจ้า ผัดจ้าเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คนเล่เข้าไปจ้าเพื่อนๆ คนจ้า คน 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 <laughs> เพราะว่าปลากระป๋องเขาเจ้าสุกอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ แต่อยู่นำบ้านเฮาไปไฮ่ไปนา ไปไฮ่อ้อยไปนาจั่งสิเปิดฝาออกได้ก็กินเลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้เฮามาผัดเฮาก็ใส่ทีหลังก็ได้จ้าเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเฮาใส่แล้วสีสันของเขาเจ้าสิจืดเนาะจ้าเนาะ สีของผัดวุ้นเส้นของเฮาก็สิ สีสันเขาเจ้าก็สิบ่เข้มเนาะจ้า เส้นของเฮาสุกแล้วแล้วก็ตามด้วยปลากระป๋องจ้า ตามด้วยหอมค่ะ สุกแล้วยังจ้าเพื่อนๆ สุกแล้วยัง ซิมเบิ่งจ้าเพื่อนๆ แซ่บหรือบ่แซ่บเนาะจ้าเนาะ ผัดปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นของเฮาก็ได้ที่แล้วจ้าเพื่อนๆ สุกเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า อ้าว สุกเสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นจั่งใดจ้าเพื่อนๆ สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้า ผัดปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้า ทำง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ